เกษตรอำเภอครับผมโอ้ได้ได้มารู้จักเกษตรอำเภอครับนี่ คุณลุงชื่ออะไรครับผม
อ๋อชื่อพงศักดิ์ครับ
พงศักดิ์นะครับผมโอ้ พงศักดิ์เกษตรอำเภอหนองอำเภอเก
อดีตอดีต
อดีตเนาะ
เกษตรอำเภอศรีนรงค์บัวเชษฐ์แล้วก็มาเกษียณที่ขวาวครับ
โอ้นะครับอืมนี่ครับได้มาเจอ ได้มาเจอท่านอาจารย์ใหญ่นะครับ <laughs> ท่าน
เจ้านี้เหรอ
ครับผม
จะมีเจ้าตอนนี้เขาทำนานนั้นเขาอาจจะเป็นสัสดีผมไม่แน่ใจผมไม่เคยไปดูสวนเขาหรอก
อืม อ๋อครับผม
เขาจนให้ผลผลิตแล้วแหละเขาเราเพิ่งเพิ่งเริ่ม
อืม ก็สวยนะครับเนี่ย ปลาทับทิมเยอะไหมครับเนี่ยเออปลานิลแดง
นะฮะ นี่นินแดงน่าจะประมาณสัก สัก ห้าร้อยตัวตอนนี้ผมปล่อย
ครับผม
กิน มาสักสองพันแล้วก็ปล่อยปลาสลิด
อ๋อ
สักพันกว่าตัวตอนหลังมามา สลิดตัวเล็กอีกประมาณห้าพันกว่าตัว
ครับผม
แล้วก็ปล่อยพวก ปลาตะเพียนปลาอะไรปลากินพืชทั้งหมดแหละครับ
อ๋อครับผมอืม
เอา
สวัสดีครับผมบ่าวพงเกษตรหันษามาแล้วครับ มื้อนี้ก็พามาเบิ่ง โคกหนองนาหน่อยนะครับ กะขี่รถผ่านกะ สะดุดตานะครับ ก็เลยลงมาถ่ายนะครับผม นี่ครับ กำลังเริ่มต้นเด้อครับนี่ กับปลูก กล้วย ปลูกตะไคร้นะครับ ปลูกกล้วยปลูกตะไคร้ครับ ปลูกข่า ข่ากำลังงามนะครับ ปลูกเขานะครับ มีโคกมีหนองมีนา ครบเบิดนะครับทุกอย่าง นะครับผม นี่ครับ ปลูกข่าปลูกตะไคร้ด้วยครับเด้อ อันนี้ก็เลี้ยงปลาอู้ ครับผมปลาทับทิมนะครับ ว่านะครับโอ้เราเลี้ยงปลาทับทิม กำลังงามเลยครับ ขนาดสองสามนิ้วเลยนะครับเบิ้งเบิ้งครับ ปลาทับทิม โอ้ เฮ็ดเฮ็ดได้ดีนะครับ ขุดสระประมาณ บ่บ่ใหญ่ครับ ประมาณแปดเมตรคูณแปดเมตรได้ครับนี่ ลึกก็บ่ลึกหลายดอกนี่นะครับลึกประมาณ สองเมตรนี่แหละครับ โอ้เลี้ยงปลาทับทิมโอ้ปลาเลียนมานะครับ โอ้มันตัดสะอ่อนด้วยครับนี่ แนวทางด้วยครับนี่ ผู้ใดอยากกลับมาเฮ็ด นะครับ ขุดสระน้อยนะครับ ปลูกข่าปลูกตะไคร้โอ้ตาเฮ็ดบ้านกระท่อมน้อยๆนะครับ มองนี่ก็โอ้เป็นตายูด้วยครับเด้อ น้ำก็ใสดีนะครับ เนี่ยเบิกป่าทับทิมนะครับ อันนี้เราก็ปลูกข่าด้วยครับ ปลูกข่า ปลูกมะพร้าวนะครับ โอ้อันนี้เราเฮ็ด นี่คลองไส้ไก่ด้วยครับนี่ โอ้ยาว นี่ทั่วทุกป่า โอ้ของแท้เด้อครับนี่ผู้ใด บ่เคยเห็นของแท้เด้อครับนี่ นี่ครับปลานิลเต็มเลยครับ เลี้ยงปลานิลในนาข้าวด้วยครับนี่ คลองใส่ไก่เนี่ย นี่ครับ เบิ้ง เต็มเลยครับ ในสระกับปลาทับทิมนะครับข้างนอกก็เป็นปลานิลนะครับ เลี้ยงปลานิลในนาข้าวด้วยครับนี่ โอ้บ่ธรรมดาครับ นี่เขาก็ งามอยู่ครับพอได้เกี่ยวด้วยเด้ ครับมีปลาพร้อมครับนี่โอ้ คุณนะเต็มนะครับตาสะอ่อนด้วยครับนี่โอ้แนวทางด้วยครับแนวทาง ผู้ใดอยากมาเฮ็ดด้วยครับนี่ ข้าง คลองไส้ไก่แล้วก็ปลูก บักพร้าวด้วยครับ อ้อย คั้นน้ำนะครับนี่ อ้อยคั้นน้ำนะครับ โอ้กำลังแตกขึ้น ครับนี่ ปลูกยาวไปเลยครับ พูดนะนะครับระยะทางก็อยู่ประมาณ หลายร้อยเมตร หาร้อยเมตรได้ป่ะล่ะ นี่ก็จริงเป็น เลี้ยงปลานะครับ เลี้ยงปลา ปลูกต้นกล้วยปลูกตะไคร้ปลูกข่า นะครับ โอ้มีแต่ของขายได้เบิดปลูกกะเพราปลูกอ้อย คั้นน้ำนะครับ อ้อยคั้นน้ำนะครับ มันหวานนะครับที่กินตอน หนาแรงเนี่ยโอ้ เย็นๆนะครับชื่นใจนะครับนี่อ้อยคั้นน้ำนะครับนี่ โอ้นะครับ แนวทางนะครับนี่ ก็ต้องเฮ็ดหลายนะครับ ชีวิต มีความสุขนะครับ นี่ครับ ผมเบิ้งผมก็สะดุดตานะครับผมก็เลยเอามาถ่ายเบิ้ง เดี๋ยวมาเซอร์ไพรส์นะครับเลี้ยงปลานิลในนาเขาพร้อม นะครับ เลี้ยงปลานิลในนาข้าวด้วยนะครับ ปลูกผักปลูกหญ้านะครับโอ้บรรยากาศเขาทายอยู่ครับ ริมคลองริมหนองนะครับ นี่โอ้ปลาทับทิมเลยครับพี่น้อง ปลาทับทิมปลาทับทิมครับนี่โอ้สวยงามเลยครับ โอ้นะ อีพ่อแม่ครับ สะอ่อนเลยครับผม เป็นแนวทางของผมอยู่ครับ นี่ครับ นี่โอ้ปลาทับทิมล้วนๆเลยครับนี่ ปลาทับทิมล้วนๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรากับสีนาที่ปลูก กระท่อมแล้วมั้งครับนี่อยู่ริม อยู่ริมทางพร้อมครับมีไฟเขา นี่ครับอืม ปลาทับทิมนะครับ ราคา กิโลเป็นร้อยนะครับปลาทับทิมนี่ ครับอันนี้กับปลานิลนะครับนี่นะครับในนาเขา เลี้ยงปลานิลในนาข้าวด้วยครับนี่ ของแท้ด้วยครับนี่ นี่ครับ นี่คาก็เริ่มแตกกอแล้วครับ คาก็เริ่มแตกกอนะครับดูแทง แทงไหล นอมากเลยนะครับนี่ครับ โอ้ดินเราดีพร้อมครับดินเหนียวปนทรายด้วยครับนี่ ดินเหนียวปนทราย นี่ครับกับปลูกเขานะครับปลูกเขากับปลูกอ้อย นะครับคุณนะโอ้ เฮ็ดจังซี่ไว้ก็โอเคนะครับนี่ ก็ที่ปานปานกับของผมนี่แหละครับ โอ้ ได้คอนเซปต์ได้ไอเดียนะครับนี่ อืมนะครับ ครับผมนี่แหละครับ ผู้ใดอยากคิดก็ลองเบิ่งนะครับนี่ ปลูกเขา โอ้มันขา มันขามากินอาหารนะครับนี่ปลาทับทิมนะครับ นี่ครับ สมมุติว่านะครับ เขาปลูกจังซี่นะเฮ็ดจังซี่นะครับขายได้ทุกอย่างนะครับ ข่าก็ขายได้ครับ ตะไคร้ก็ขายได้กล้วยก็ขายได้ มะพร้าวก็ขายได้อ้อยก็ขายได้นะครับ ปลาก็ขายได้ ปลาทับทิมนี่ราคาดีครับผม ถ้าเขาเฮ็ดแต่ข้าวครับเขาได้แต่ข้าว ได้แต่ข้าวข้าวได้จักกระสอบนะครับ ปีหนึ่งก็ขายได้บ่จักบาทนะครับข้าวนะครับก็เฮ็ดไว้พอกินก็พอแล้วบ่ต้องหวังขายนะครับ แต่เขาเขาเฮ็ดจังซี่นะครับ เขาก็ได้ขายเบิดทุกอย่างครับ ทั้งอ้อย ปลานะครับ ทั้งบักพร้าวทั้งกล้วยนะครับโอ้นี่แนวแนวคิดดีๆนะครับ ครับนี่พื้นที่บ่เสียพร้อมครับ มีขุด พื้นที่บ่เสียมีขุดคลองใส่ไก่เลี้ยงปลา ทางเอ่อ <coughs> ตรงโคกกับ ตรงโคกกับ ปลูกอ้อยปลูกข้าวปลูกตะไคร้ปลูกมะพร้าวด้วยครับ นี่ครับในสระก็เลี้ยงปลาด้วยครับโอ้เป็นแนวทางที่ดีครับ ความคิดที่ดีมากเลยครับ นี่ครับ เกษตร ยุคใหม่ต้องเฮ็ดจังซี่นะครับ ตามรอย ตามรอยรัชกาลที่เก้านะครับ เกษตรทฤษฎีใหม่นะครับนี่โอ้นี่นะครับเด้อ นี่ครับ นี่ครับแนวทาง ขุดบ่จักบาทนะครับ ค่าขุดเนี่ยก็บ่จักบาทดอกแต่ว่า ถ้าขุดแล้วมีน้ำนี่โอ้ บอกเลยว่า คักนะครับผม การใดก็กด ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวพงเกษตรหันษานะครับ ครับผมไปพูดคุยกับ เจ้าของ สวนนะครับเจ้าของ สวนเจ้าของไร่เจ้าของนานะครับผม ว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดเฮ็ดโดนปานใดนะครับผม พอดีเพิ่นมาให้อาหารปลาพอดีครับ พอดีก็ได้ได้ถ่ายกับผม อ๋อนินแดง อ๋อครับผม แล้วทำนานนะครับนี่
เกษียณ ก็เลยมาเพิ่งทำได้มีนาเมษานี่แหละ
อ๋อเป็นข้าราชการเกษียณนะครับ
ครับ
อืม ผมมาเห็นก็ที่แรกผมแวะๆมานี่แหละครับ ก็เลย เดินเดินเข้ามาดูโอ้มีเลี้ยงปลาด้วยเลี้ยงปลาในนาข้าวด้วย ปลูกขาด้วยเนาะ อันนี้ที่กี่ไร่ครับนี่
ตอนนี้ประมาณห้าไร่สองงานนี่ครับ
โอ้ห้าไร่สองยาวไปถึงนู่นเลยเหรอครับ
ยาวไปถึงนี่ครับแค่ล็อกตรงนี้
อ๋อล็อกนี่ อืม กำลัง สวยอยู่นะครับนี่เปิด
กำลังเริ่มกำลังเริ่ม
กำลังเริ่มเนาะกำลัง เดี๋ยวก็สวยนะครับผม แล้วนะทำเมื่อก่อนเป็นทำเป็นอะไรครับ
อ๋อล่าสุดก็เกษตรอำเภอครับ
อ๋อเกษตรอำเภออ๋อ โอ้ยินดี
ก็ทำร้านขายต้นไม้ด้วย
ครับผม อ๋อทำร้านขายต้นไม้ที่ไหนครับ
นี่ตรงบ้านขวาน้อยตรงนี้แหละตรง
อ๋อ
ใกล้ร้านไหนอ้อมร้านก๋วยเตี๋ยวอ้อมดูที่
อ๋อ ครับผมไปทางท่าสว่างนี่แหละครับ
ครับตรงนี้แหละบ้านเนี้ยบ้านหมู่สองเนี่ย
อ๋อบ้านหมู่สอง
ตอนนี้ผมก็เลยบอกว่าถ้าฝักโซนนู้นจะเป็นหมู่สองบ้านขวาน้อยโซนนี้จะให้ขึ้นเป็นหมู่ห้าแยกโซน
อ๋อครับผมโอ้เป็นนายอำเภอ
เกษตรอำเภอ
เกษตรอำเภอครับผมโอ้ได้ ได้มารู้จักเกษตรอำเภอครับนี่ คุณลุงชื่ออะไรครับผม
อ๋อชื่อพงศักดิ์ครับ
พงศักดิ์นะครับผมโอ้
พงศักดิ์
พงศักดิ์เกษตรอำเภอหนองอำเภอเก
อดีตอดีต
อดีตเนาะ
เกษตรอำเภอศรีนรงค์บัวเชษฐ์แล้วก็มาเกษียณที่ขวาวครับ
โอ้นะครับอืม นี่ครับได้มาเจอ ได้มาเจอท่านอาจารย์ใหญ่นะครับ <laughs> ท่านอาจารย์ใหญ่ เมื่อกี้ก็ผมไปถ่ายที่ช่องถ่ายที่ ของกรมทางหลวงมาพอดี
อ๋อเจ้านี้เหรอ
ครับผม
จะมีเจ้าตอนนี้เขาทำนานนั้นเขาอาจจะเป็นสัสดีผมไม่แน่ใจผมไม่เคยไปดูสวนเขาหรอก
อืม อ๋อครับผม
เขาจนให้ผลผลิตแล้วแหละเขาเราเพิ่งเพิ่งเริ่ม
อืม ก็สวยครับเนี่ย ปลาตะเพียนเยอะไหมครับเนี่ยเออปลานิลแดง
นะฮะ นี่นินแดงน่าจะประมาณสัก สัก ห้าร้อยตัวตอนนี้ผมปล่อย
ครับผม
นิน มาสักสองพันแล้วก็ปล่อยปลาสลิด
อ๋อ
สักพันกว่าตัวตอนหลังมามา สลิดตัวเล็กอีกประมาณห้าพันกว่าตัว
ครับผม
แล้วก็ปล่อยพวก ปลาตะเพียนปลาอะไรปล่อยกินพืชทั้งหมดแหละครับ
อ๋อครับผมอืม
เอาแหนแดงมาปล่อยเผลอปลามันกินหมดตอนนั้นไม่ได้ไล่ออกไล่แล้วมันไม่หมด ซื้อมาห้าร้อยกว่าบาท กินหมดเลยนินไอแหนแดงนี่จะมาลองเลี้ยงดู
ครับผม อืมครับผมนู้นี่นะครับเป็นแนวทางนะครับผมใครที่
ครับลอง
สนใจนะครับทำแบบเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเลี้ยงปลาในนาข้าวเนาะ นี่แหละครับเป็นแนวทางเลยครับ
ตอนนี้ปีนี้ก็ย่ำแย่นะถ้าพูดไปก็
ครับผม
เสี่ยงเสี่ยงวัชพืชเยอะ นี่ดอกไม่รู้มันจะได้เท่าไหร่หรอก
ครับผม
ไปปรับ
ปลูกข้าวได้ปลูกข้าวได้ขายได้ไม่ไม่กี่บาทถ้าเราเราทำ เศรษฐกิจพอเพียงปลาก็ขายได้เนาะ
พวกพืชผักนิดหน่อยเริ่มต้นกำลังเริ่มต้น
อืมครับผม กล้วยก็ขายได้อ้อยอันนั้นอ้อย
อ้อยคั้นน้ำครับ
อ้อยคั้นน้ำครับผม อืมนี่ครับอ้อยก็ขายได้นะราคาดีนะ
พอพออีกสักเจ็ดแปดเดือนหรือสิบเดือนก็น่าจะได้นี่ประมาณ ลงประมาณ เมษาพฤษภา
ครับผมอืม
เพราะขุดขุดตอนมีนา
เอาขุดตอนมีนา
ช่วงพอขุดเสร็จปั๊บผมปล่อยน้ำจากบ่อบำบัด เราการลักมาได้แล้วมัน มีน้ำ ทั้งปีนั่นแหละแต่เมื่อมันมีปัญหาข้างเคียงน้ำมันซึมเข้าไป
ครับผมอืม
ก็เลยนะครับตอนนั้นผมก็ เขามันแฉะเขาทำไม่ได้ผมก็เลยเช่าก็เลยทำแบบมั่วๆไป
อ๋ออันนี้เหรอครับ
ครับ
อ๋อนี่อันนี้
น้ำต้มเรามันไม่มีอุปกรณ์ฮะมันไม่เหมือนภาคกลางเขา
ครับผมอืม
รถมันติดลมมันก็ไม่อยากจะมาลงให้นะ
ใช่ใช่ครับอันนี้ปลูกข้าวหรือทำอะไรครับ
นั่นเป็นการหวานน้ำต้มครับแต่เตรียมดินไม่ดีครับไม่ไม่นั่น
อ๋อ อืม
พวกภาคกลางมีรถมีเครื่องจักรล้อแต่เรามันรถใหญ่
ใช่
เราลองผิดลองถูก
อืม ครับ
ไม่มีอะไรถูกทุกข้อหรอกเนาะ
<laughs> ครับไม่มีอะไรถูกแล้วพ่อ
ทั้งปีก็สามารถมาปรับได้
อ๋ออันนั้นดูดขึ้นมาได้ครับ
ครับผมการละให้การละจากบ่อบำบัดเป็นบ่อสุดท้ายครับ
อ๋อ
ซึ่งมันมีกระบวนการ พักน้ำมาจนถึงจุดสุดท้ายก็น้ำค่อนข้างสะอาดแล้วก็ปล่อยมาเลี้ยงสัตว์ได้
อืมน้ำน้ำก็ตรงนี้ก็จะมีทั้งปี
ครับน้ำเป็นน้ำจากบ่อบำบัดนะครับมันจะทำเป็นรูปตามรูปแบบของเขาก็
อ๋อ
จุดสุดท้ายคือที่จะปล่อยน้ำทิ้งลงสู่บ่อห้วยทับพลครับ
ครับผม
น้ำค่อนข้างใช้ได้อยู่
อืม ครับผมอืมนี่แหละครับปลานิลกำลังสวยครับนี่ เลี้ยงปลาในนาข้าวนะครับผม ผมก็ตอนนี้ผมก็เริ่มทำเกษตรครับผม
อยู่ที่ไหน
ตอนนี้ผมมาอยู่กับแฟนผมที่แกใหญ่ แกใหญ่ ทำงานที่ระยองเพิ่งกลับมาได้ สองเดือนกว่า ครับ ก็กำลังหาแนวทางทำเกษตรเหมือนกัน
เพราะว่าบ้านเรามันได้เปรียบหนึ่งเรามีเรามีข้าวเนาะ
ครับ
สองอาหารการกินเราก็พอหาได้
ใช่ครับ
เราพอความได้เปรียบเราหาอะไรก็พอได้กินเยอะมี พืชผักมีอะไร
ครับ ก็มีอะไรก็กินอันนั้น
อืมใช่มันเรื่องง่าย
ครับ โอ้ปลากำลังสวยครับผม นี่ครับ กำลังขึ้นมากินเลยนะครับเนาะ
ครับ
นี่มีความสุขดีเนาะ ให้อาหารมันอะไร
ปลานี่น่าจะเปลี่ยนประสิทธิภาพการเป็นเนื้อมัน ดำอะไรนะ
อ๋อ
กินตอนเช้า
ถ้ากินหัวอาหารมันเนื้อมัน
ในในลักษณะของพวกสายพันธุ์นี้การตอบสนองอาหารทันทีมันอาจจะไม่คุ้มอ่ะ
ครับผม
หมายถึงเราไก่เอาหัวอาหารให้ไก่บ้านกินเนี่ยมันก็ ไม่ได้
อ๋อครับ
มันต้องเป็นพวกไก่ลูกผสมที่มันมีการเปลี่ยนอาหารเป็นเนื้อได้ดีอ่ะ
อ๋อครับผม
มันอาหารที่มันดีมันก็อาจจะคือบอกให้กินข้าวเปลือกบ้านเรานั่นแหละ โตตามวัยแต่ถ้าเราให้อาหารนี่ราคาอาหารมันแพงเนาะ
อ๋อครับ ครับ
เมื่อเปรียบเทียบสัดส่วนแล้วมันมันไม่คุ้มมันก็
อืม
กินแบบนี้นะกินถ้าพวกใบผักบุ้งเนี่ยโยนไปเนี่ยมันตอดตุ๊บตับตับตับหมด
ครับผม ถ้าให้แหนแหน
เนี่ยแหนแดงผมซื้อมา
จอกแหน อ๋อ
มาปล่อยตรงนี้ผมว่าการตอนแรก ผมปล่อยแล้วผม การแล้วผมไล่ออกมันออกไม่หมดมันก็เลยพอแหนแดงห้าร้อยบาทก็ได้ตั้งหลาย
ครับ
ตั้งหลายกิโลนะครับมาก็อร่อย สองคืนคืนเดียวนี่เกลี้ยงเลยไม่มีเลยไม่มีร่องรอยแหนแดงเลย
โอ้ <laughs> มันกินดีนะครับเนาะ
โอ้
ครับ
นี่น่าจะเป็นพวกรุ่นใหม่ที่เพิ่งปล่อยในตัวเล็กเนี่ย
อืมโอ้นี่นี่ขึ้นมาเนาะ
อ่า
อันนี้เป็นปลา ปลานิลแดง
เป็น ปลานิลเอ้ยเป็นพวกปลาตะเพียนผม
อืม
ดูหลายอย่างพวกยี่สกพวกอะไร คือเราเน้นปลา
อ๋อ
แล้วก็น้ำกลัวน้ำจะหลากครับผมนะ เพราะว่าป้องกัน
ครับผม
อาจจะใช้ตะข่ายกั้นข้างนอก
อืม
มีแต่คนบอกเอ้ยไม่กลัวหายผมไม่กลัวหรอก
<laughs>
ทำร้านต้นไม้อยู่ครับ
ครับผม
ขโมยถ้ามันจะขโมยใช่ไหม
ครับผม เปิดร้านเปิดร้านต้นไม้ด้วยใช่ไหมครับ อ๋อ เดี๋ยวผมว่าจะหาซื้อต้นไม้ไปลงอยู่ ตอนนี้คือยัง
เดินไปดูก็ได้
ครับผม
อยู่ใกล้ยายอยู่หมู่ไหนหมู่หนึ่ง
หมู่หนึ่งครับผม
ครูกศนเกษียณนี่เขาก็ทำนาเหมือนกัน
ครับผม
ครูโชติ
อืม
ขยันเหมือนกันหมอนี่ขยัน มีเงินนิดหน่อยอยู่ได้เนาะ
นี่ ครับผม นี่แหละเศรษฐกิจพอเพียง
ปลูก ชะอมอยู่อะไรกินได้อยู่ได้
ครับผม อยู่แบบ อยู่แบบ อยู่แบบมีความสุขไม่ต้องไป วุ่นวายเนาะ <laughs> กับเมือง ครับผมก็ชอบแบบนี้เหมือนกันครับกำลังหาแนวทางอยู่พอดีหาแนวทางไปด้วยก็ ทำช่อง YouTube ไปด้วยครับ ครับ ก็วันนี้ก็ขอบขอบคุณมากๆครับผม ครับผม